สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มายิงอะไรให้ชมกันนะ แต่ว่าจะมาบอกเฉยๆนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องการลงคลิปในช่อง Slingshot TH นะครับผม อยากจะมาบอกว่าคลิปหลายๆคลิปที่ท่านได้รับชม ในช่องนะครับ เป็นคลิปเก่าที่ได้ตั้งเวลาลงคลิปเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นคือ บางคน คอมเมนต์ถามว่าคลิปนี้ จะลงเมื่อไหร่นะครับ อย่างเช่นผมสอนการเล็งการยิงการจับลูกอะไรประมาณนี้การเลือกหนังสติ๊ก แล้วผมตั้งหัวข้อไว้ว่า เดี๋ยวจะมีคลิปอีก3คลิป เดี๋ยวจะมีคลิปตามมาอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าจะลงวันพรุ่งนี้หรือว่าลงอะไรนะฮะ ก็คือ คลิปเนี่ยจะถูกตั้งเวลาลงเอาไว้3วัน ก็คือ จันทร์ พุธ ศุกร์3วันต่ออาทิตย์ นะครับ อย่างเช่นคลิปแรกได้ลงวันจันทร์ไปแล้ว คุณก็ต้องรอวันพุธเพื่อจะได้รับชมคลิปถัดไป เข้าใจไหมครับ แล้วคลิปต่อไปก็จะลงวันศุกร์นะครับ ประมาณนี้มันจะวนอยู่อย่างนี้ ที่จริงจะลงทุกวัน แต่การที่ลงคลิปทุกวันเนี่ย มันจะทำให้คลิป ที่ถ่ายทำเอาไว้ หรือว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาบอก หรือว่าอยากจะมาฝากเตือน อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทั้งการเตือน ทั้งการสอน มือใหม่ ทั้งการเขาเรียกว่าอะไรอะ แนะนำอะไรพวกนี้ มันจะหมดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นคือต้องตั้งเวลาเอาไว้ ตั้งเวลากำหนดเวลาเอาไว้ว่าต้องลงคลิป วันนี้วันนี้วันนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมจะลง3วันต่ออาทิตย์นะครับ ก็คือวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ 3วันต่ออาทิตย์เท่านั้นนะครับผม นอกจากว่าจะมีคลิปเร่งด่วนนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้คือคลิปที่ถ่ายวันนี้ แล้วก็ลงวันนี้เลย นี่คือคลิปเร่งด่วน ให้ทุกคนได้ทราบก่อนว่า คลิปหลายๆคลิปที่ชมในช่อง Slingshot TH เนี่ย เป็นคลิปได้ เป็นคลิปเก่าที่ได้ตั้งเวลาเอาไว้นะครับผมประมาณนี้เนาะน่าจะเข้าใจกัน แล้วก็ใครที่คอมเมนต์นะครับ อยากให้ผมทำนั่นทำนี่ นะครับ ถ้าผมมีเวลานะครับ ถ้าผมมีเวลา หรือถ้าสิ่งที่คุณขอมันไม่ผิดกฎหมาย มันไม่ก่ออันตรายต่อตัวผมนะครับ ก่ออันตรายต่อตัวผมคืออะไร อย่างเช่น ให้ผมไปยิงไม้ ยิงวัตถุแข็งๆ ลองดูว่า ทำแบบยิงเหล็กหนาๆลูกจะเข้าไหม พี่ลองทำนั่นทำนี่ ทำแล้วมันอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวผมอันนี้ผมขอไม่ทำหรือถ้าผมไม่มีเวลานะครับหรือว่าไม่ว่างนะครับผมก็จะเก็บ คอมเมนต์ของคุณเอาไว้แล้วจะมาทำให้ในภายหลัง นะครับ ถ้ามันไม่เดือดร้อนผมนะแต่ถ้าว่าแบบคุณคอมเมนต์เลยแล้วคุณจะให้ผมลงเลยอันนี้ มันก็ต้องเป็นไปตาม ไอ้สามวันเนี่ยนะฮะต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ คือจะให้ผมทำเลย ผมก็มีงานของผมนะครับก็คือต้องรอนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าผมไม่ว่างเดี๋ยวผมก็จะเก็บคอมเมนต์ของคุณเอาไว้ แล้วก็จะทำให้ในภายหลังเนาะ ในวันที่คุณไม่ใช่ว่าคุณคอมเมนต์แล้วคุณจะได้เห็นคลิปผมเลยไม่ใช่นะคุณต้องรอนิดนึงนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ย้ำอีกรอบนึงนะครับผมจะลงคลิปวันจันทร์วันพุธวันศุกร์3วันนะครับ เนาะ จันทร์พุธศุกร์3วันนะครับถ้าไม่ใช่คลิปเร่งด่วนถ้าไม่ใช่คลิปด่วนจะลง3วัน จันทร์พุธศุกร์นะครับ ถ้าเป็นคลิปเร่งด่วน แบบ ต้องบอกจริงๆต้องลงวันนี้จริงๆอย่างเช่นคลิปเนี้ยต้องลงวันนี้ให้เข้าใจกัน ผมก็จะลงให้เลยโดยที่ไม่ต้องรอวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ ก็ผมได้ตั้งเวลาลงคลิปเอาไว้เนี่ย ตั้ง จากวันเนี้ยนะจากวันเนี้ย ถึงเดือนเมษาครับ <laughs> ผมมีคลิปเยอะมากนะครับผมมีคลิปเยอะมาก แล้วก็ใครที่ต้องการติดตามชมคลิปอะไรผมทำอะไรบ้างก็ติดตามแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปผมมีเป็นร้อยร้อยคลิปนะครับผมตั้งเวลาลงเอาไว้ณวันนี้จนถึง เดือนเมษาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะ คือมีคลิปทบมาเรื่อยๆมีคลิปทำใหม่เรื่อยๆทุกๆวันเข้าใจไหมครับ แต่ผมไม่ได้ลงคลิปทุกวันเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปทุกวันเนี่ย คลิปมันจะหมดเร็วมากแล้ว มันจะไม่มีอะไรติดตามมาแล้วอะเข้าใจไหมฮะมันก็ซ้ำๆซากๆแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นคือ เก็บเอาไว้ ลงในวันหน้าบ้างนะครับไม่ใช่ลงวันเดียวหมดเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะลงวันนี้เลยนะครับลงวันนี้เลยวันนี้วันที่3มั้งนะครับวันนี้วันที่3เดือน2ปี2021นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับคลิปนี้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ